สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้าสาวๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้มาบ้านลูกสาวนี่กำลังอุ่นอะไรลูกไข่พะโล้เหรอ
แม่ทำให้
ไข่พะโล้แล้วก็มีลาบเอ้ยน้ำตกแม่พูดผิดตลอดน้ำตกเห็นน้ำตกมาให้เด็กๆพ่อแม่พี่น้อง
หอมมากแม่
แล้วก็ไก่นั่นนะแม่เพิ่งจะใส่ไอ้นั่นมา
พอแล้ว
น้ำผึ้งน้ำพริกเอามาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องไข่พะโล้นะเอาใส่ตู้เย็นไว้ลูกเดี๋ยววันหลังก็หุงข้าวกินกัน
ต้องแข็งเลยไหม
โอ้ตู้เย็นนะ
โอ้ดีใจ
เอ้ยแล้วพลอยอะ
เข้าตู้เย็นเถอะหรือจะ
พอเผื่อพรุ่งนี้พลอยกิน
เออหนูว่าเอาอยู่ไม่ได้นานเนาะเพราะแม่ก็ใส่ตู้เย็นมาแล้ว
เดี๋ยวแม่ก็ทำใหม่ลูก
แต่หนูชอบไข่พะโล้มากเลยแม่
จ้าเดี๋ยวแม่เฮ็ดไว้อีกลูกของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เลยสวยๆ <laughs> อันนี้มาดามจะตกใจเลย มึงโซนมุมกระเป๋าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมุมกระเป๋าโซนกระเป๋า กระจกเข้ามานี่ก็ว่าแม่นกระจกหนึ่งกระจกบานสองบานแล้วก็เมื่อกี้บานอยู่ห้องแต่งตัวนี่โซนรองเท้าเพิ่น หม่อง เก็บรองเท้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ครัวเพิ่น
เอาตัวแบบ นั่งซื้อ
มันเป็นห้อง
พี่รู้ป่ะตอนน้องมันก็เห็นห้องหนูเว้ย
ที่นอนติดห้องเลยจ้ะอันนี้เป็นหม่องเก็บของเพิ่นเต็มเบิดพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ
Really
ของนางหลายหลาย
มันเข้ามาก็ดูเฉยๆแบบแค่ดูแล้วมันแบบ jeg synesแบบ hvor det skal vi hylde herแบบดูมัน
อันนี้ห้องน้ำเขาห้องน้ำหกบ่ลูกให้แม่เบิ่งแม่ รีวิววันนี้มารีวิวห้องลูกสาวนะคะมันเป็นอพาร์ตเมนต์จ้ะของสาวโสด เพิ่นย้ายมาอยู่ต่างหากเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอุ้ยน้ำหอมลูกข่อยคือหลาย น้ำหอม ห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นก็โอเคอยู่พี่น้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวก็เพื่อนก็มาหาตลอดแหละเพื่อนเพิ่น
แต่มันชอบปั๊มเสื้อหนูนะ
เหรอทำไม
คุยเรื่องผู้บ่าว
มันชอบมากเลย
ข้างนอก มันติดสถานีรถไฟเลยจ้ะจ้ะพี่น้องนะอันนั้นคือมุมนั้นคือสถานีรถไฟ
มันถาม
ของเพิ่นอยู่มันอยู่ในโตเมืองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เมืองที่แพทย์อยู่นี่แหละแต่แพทย์อยู่นอกเมืองหน่อยนึงลูกสาวอยู่ในโตเมือง
ใช้ได้แบบ
อันนี้เป็นมุมโซฟา ที่หมองกินข้าวเพิ่นแล้วก็นี่เตียงนอนนี่ ห้องประมาณนี้แหละ โทรทัศน์นี่ก็สมบัติอันลุงเพิ่นให้มา อุ้ยแม่มีไอเนี่ยเป็นสีด้วยนะลูกเดี๋ยวแม่แบ่งมาให้เป็นกลิ่น mango กลิ่นมะม่วง
คืออะไรอ่ะอู้เอา
เตี้ย แม่ไอเพื่อนแม่เขาซื้อมาจากโปแลนด์เขาซื้อมาฝาก
อ๋อ
นี่กับข้าวเห็ดมาให้เพิ่นเพิ่นนะ
แม่ไม่กินข้าวด้วยกันเหรอ
แม่กินแล้วเหรอลูก
ไม่ได้ถ่ายกันแม่
เนี่ย ฝีมือแม่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยหรือฝีมือพวกหนู
ฝีมือพวกหนูเอง
คือแม่
<laughs> หม้อหุงข้าวกับแบ่งมาให้เพิ่น
เละมีแค่นี้แหละหอมมองเข้าเล็กมากเลย
กินกินเลยลูกอร่อยอร่อย สองสาวแน่ใจแล้วว่าพี่เล็กไม่มาน่ะ
มันเดินเข้ามา
อุ้ยแม่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดีก่อน
ถ่ายรูปให้ดู
พี่หนูแช่น้ำโค้กไว้พี่ด้วย
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
เอาวันลอง
ประมาณนี้แหละจ้ะอยู่คนนี้
อยู่คนเดียวมันแบบเงียบดีนะแม่
เงียบดีเหรอ
แต่ที่บ้านวุ่นวายมากเลย
โวยวายกับผู้ใด <laughs> ที่บ้าน
เหงามากเลย
แม่รู้ไหมพลอยเหงามากค่ะเหงา
เดี๋ยวแม่นวดให้
เดี๋ยว
ตรงตู่คนพี่น้องหนึ่งสองสามไม่ได้รีบ
คุณแม่รีบกลับแล้วแบบ
ลุงยังไม่มาเลย มาไม่มาก็
ทำไมลุงทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวตลอดเลย
โอ้ยก็ลุงก็ วันศุกร์เขาก็สังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานหน่อยแหละ
สั่งดื่มอีกแล้วใช่ไหมว่า
น่าจะใช่แหละ
แล้วแม่ทำอะไรแต่งตัวสวยไปไหน
นี่ลูกเพิ่น แต่งตัวรอลุงแต่ลุงไม่กลับบ้าน
อ๋อนี่นะแม่นกเรียก
<laughs> ลูกเพิ่นกับเพื่อนเพิ่นพี่น้องเพื่อนอยู่โรงเรียน
ต้องมาวันนี้พี่ก็นั่งกิน
นี่ ผู้ใดเห็นรูปน้องพลอยแน่ๆ
อุ้ยพี่เอาช้อน
<laughs> นี่น้องพลอยจ้ะ
เออหยิบ
นี่หมู่เพิ่นอยู่ในห้องเพื่อนร่วมรุ่น
ส่งรูปให้
ในห้องเพิ่น แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะพี่น้องโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเพิ่นอันนี้รูปตั้งแต่เพิ่นมาใหม่ๆจ้ะน้องบอลลูกชายคนน้อยแต่น้อย
ไม่อยากพูดถึงเลย
ผู้สาว
ไม่บอกพี่
อันนั้นอ้ายเพิ่นน้องบอล จ้ะ
ไม่เห็นทันเลย
<laughs> ลูกคริสต์มาสคือมืดแท้
ข้าวเยอะวะพอวะ
มุมครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
จะได้ปัด
เอากินกินกันเลยลูก แซ่บๆกันเลยให้สาวๆเพิ่นกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ว่าอะไร
มารีวิวให้เบิ่งห้องผู้สาวจ้ะ รีวิวห้องผู้สาวให้ดูนะจ๊ะ
พี่เขาต้องหุงข้าวแล้ว